อ่า สวัสดีทุกคน วันนี้แม่นีมาตามนัดในเบื้องบรรยากาศ เห็นบ่เห็นบ่ บรรยากาศ เห็นแต่รถนะพี่น้องนะ มาให้ดูบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ที่นี่ บางบอน แม่นี่มาหาหมอพี่น้องตามนัด มาฟังผลตรวจเช็คร่างกายประจำปี ก็รู้สึกดีนะทุกท่านนะ ดีทุกอย่าง แม่นี่นึกในใจอยู่ดีทุกอย่างเราให้มาเห็นอย่างนี้ ในเมื่อเราเช็คร่างกายเราก็ดีทุกอย่างแต่ให้เรามาทำไม แต่ถ้าเรารู้มันก็ดีทุกคน ถ้าเรารู้มันก็ดีว่าเราเป็นอะไรเราก็จะได้รักษา แม่นี่นี่มา ถ้ามาปุ๊บ ถ้าสมมติหมอนัดแม่นี่มาปุ๊บเขามีเช็คอะไรตรวจอะไรไม่มีจัดการเลย อันนี้ก็ฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งทุกคนแม่นี่ก็ฉีด ทุกอย่าง นะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพเป็นเรื่องดีที่สุดออกกำลังกายทุกคน ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ กินแล้วก็ต้องระวังทุกคน มันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ทุกคน ร่างกายอ่ะ ยิ่งถ้าอายุเยอะเข้าไปแล้วนะทุกคนนะ อายุหลายนะทุกคน รับรอง แต่คุณมาดูแลนะ บ่มีหลอด นี่เลย ตรงนั้นเขาต้องดูแลสุขภาพ แม่นี่ก็เคยนะที่แบบว่า เมื่อก่อนแม่นี่ทำงานจะไม่ค่อยดูแลเจ้าของเท่าไหร่แต่เมื่อเกิดมันเกิดอาการขึ้นมานะ แม่นี่ต้องเฝ้าหาหาหมอเราทุกอย่างแม่นี่ เปลี่ยนแปลงเจ้าของทันทีเลย แม่นี่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ควบคุมอาหารควบคุมทุกอย่าง การกินการเป็นอยู่ทุกอย่างแม่นี่เปลี่ยนเบิด จากที่แม่นี่เคยไปนู่นนี่นั่นน้ำมูน้ำขวกน้ำหนองน้ำนุง แม่นี่หยุดเลย แม่นี่หยุดทุกอย่างไว้แล้วแม่นี่อยู่ อยู่ตรงนี้อยู่กรุงเทพ ปกติแม่นี่สิบ่ค่อยอยู่กรุงเทพหรอกสิอยู่ ทำงานแบบว่าส้น ท่องเที่ยวจักหน่อยสินะพี่น้อง ก็รู้สึกร่างกายบ่ค่อยโอเคแม่นี่ก็บ่ไปเลย แม่นี่ก็หยุดแล้วก็ดูแลเจ้าของปรับเปลี่ยนการอยู่การกินการนอน ดูแลทุกอย่างออกกำลังกายนี่สำคัญเด้พี่น้องแม่นี่สิบอกให้เด้อพักผ่อนให้เพียงพอกินหยังก็ต้องเลือกกินในสิ่งที่แบบ อันนี้ที่มันกินไม่ได้ที่เขาห้ามแล้วมันกินไม่ได้อะเราอย่ากิน เราอย่ากินแต่แม่นี่เป็นคนที่ควบคุมอาหารเก่งนะจะบอกให้ถ้ารู้ว่าตัวนี้มันเขาบอกว่ามันไม่ได้นะอย่างวันนี้ถ้าหมอเขาแนะนำมาหยุดเลยไม่มีหยุดกินเลย ไม่กินเลยเป็นคนอย่างนั้น มันก็เลยรู้สึกแบบว่า มันนั่นได้ทุกอย่างปรับเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าเราเฮ็ดได้ควบคุมได้นะทุกทุกคน ทุกครั้งที่หมอนัดมาตรวจร่างกายเช็คร่างกายนะเราต้องไปทุกคน ต้องไกลต้องไปแล้วก็ต้องไปดำเนินต่อว่า ร่างกายเราสิไปแบบใดหรือตรงใดที่เราต้องดูแลต้องรักษามันเสื่อมทุกคนพี่น้องอีหลีเสื่อมไปนี่โลด มันไม่มีคนไหนที่อยู่ ที่อยู่แล้วไม่เสื่อมยิ่ง ยิ่งตอนที่เรายังอายุยังน้อยยังภูมิต้านทานเรายังมีน่ะ เขาก็เฮ็ดสู้โซตายหลายทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งแม่นบ่ยิ่งคนเดิมนะแม่นี่เป็นคนบ่เดิมเอา แม่นี่ยังต้องดูแลสุขภาพนะเมื่อวันหนึ่งมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งอายุเยอะเข้ามาแล้วโอ้ยทุกคนมันไม่ได้แล้วนะ มันต้องหันกลับมาดูตัวเองแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าออกกำลังกายดีที่สุดมันจะได้ไปเผาผลาญ ให้เหงื่อมันออกพี่น้อง แล้วมันจะไปเผาผลาญ คนใดที่เป็นไขมันคือแม่นี่อ่ะเพราะมันจะไปเผาผลาญเห็นบ่แม่นี่ไขมันดีเลยทุกอย่างดีไปหมด ว่าแม่นี่ควบคุมอย่างหนักเลยทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสุขภาพให้ดูแลสุขภาพกันเด้อ ถ้าอายุเยอะเข้าไปแล้วมันอันตรายนะทุกคน แม่นี่นี่บ่ได้บ่ได้ อันใดที่เขาบอกว่า บางคนเขาก็ถามแม่นี่ว่า ไม่กลัวเหรอที่ว่าแบบไม่ต้องรู้มันก็ได้นะมันรู้แล้วมันก็ไม่สบายใจอย่าไปอย่าไปคิดแบบนั้นทุกคน เรารู้ดีแล้วเราเป็นอะไรเราจะได้รักษา แต่ถ้าเราเรามัวแต่ว่ากลัวกลัว ถ้าเกิดมันอยู่วันวันดีคืนดีมันวูบไปเลยเงี้ยมันยุ่งเลยนะ มันต้องมันต้องให้เขาเช็คต้องให้เขาตรวจอย่าไปกลัว <coughs> เรารักษาได้ <coughs> ถ้าเรารักษาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่รู้ที่ว่าเราเป็นอ่ะ มันจะดีขึ้นเหมือนแม่นีน่ะ เพราะเขาบอกว่าแม่นีมีไขมันเยอะนะ ต้องกินยาไขมันความดัน อืมแม่นีรีบปรับเปลี่ยนตัวเองทันทีเลย ต้องพักผ่อนให้พอ ต้องออกกำลังกาย ถ้าเกิดเราออกกำลังกายปุ๊บ เหงื่อเราทุกคน มันจะไปเผาผลาญจะไปทำลายไขมันตัวนั้นอ่ะ ให้ไม่ให้มันหมดไป ให้มันออกไปจากในเส้นเลือดของเราแล้วทีนี้ ความดันเราก็จะลดลงจริง ๆ ทุกคน เรื่องนี้จริงๆ ถ้าทำได้นะทุกคนนะ <coughs> อื ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี่ด้วยจ้ะเด้อ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเด้อร่างกายเป็นสิ่งสำคัญเด้อทุกคน อย่าใช้งานเขาเยอะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ มายืนมายืนบอกสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับสุขภาพนะทุกคน ว่าวันนี้เรามาเรามาเช็คร่างกายเราเช็คร่างกายเราเจาะเลือดเราทุกอย่างทุกคน เราอยากรู้ว่าร่างกายเราข้างในมันมีอะไรบ้างที่เราต้องดูแลได้เลย รู้สึกดีทุกคนดีทุกอย่างหมอเขาบอกว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมาก เพราะเรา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 จะเปลี่ยนตัวเองในทันทีเลยถ้าเรารู้มันไม่โอเค อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสิ่งสำคัญออกกำลังกายได้พี่น้องเด้อ ออกกำลังกาย ทานอาหารให้เป็นเวลาพักผ่อนเยอะๆเห็นบอหลายๆคนที่ว่าวูบว่าหยังไปเลยนะคือนอนบ่พอเด้พี่น้อง นอนไม่พอ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเหมือนแม่นีออกกำลังกายทุกคนเผาผลาญได้ทุกอย่างถ้าเหงื่อออก ขอเวลาสักนิดนึงนะทุกคนนอนไปออกกำลังกายได้ อะไรก็เป็นกำลังใจแล้วจะได้ตรงนี้มันคืออะไร เป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ กลับบ้านแล้ว มาบอกเรื่องสุขภาพสู่ฟังไปทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่นีเขาบอกว่าเขามีไปตามนัดไปตามหมอนะหมอนัดแม่นีอ่ะไขมันสูงทุกคนที่ดูแลตัวเองคือไขมันความดัน แต่มาวันนี้ทุกอย่างดีหมด แม่นีก็มาเจาะเลือดเช็คร่างกายทุกอย่าง ดีหมด แม่นีนึกในใจว่าในเมื่อดีขนาดนี้ ไม่มาทำไม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีแล้วจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณบ๊ายบาย love love นะทุกคนนะบ๊ายบายก่อนนะไปแล้วนะบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า